ตามสเต็ปค่ะ จะไปทำงานบ้านเนาะ วันนี้งานหลักคือเคลียร์บ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่าทิ้งเอาไว้หลายวันเนาะ ก็ตามสเต็ปเนาะ นวดหน้าก่อน ไม่ว่าจะไปทำอะไร เพราะว่ากว่าจะทำงานบ้านเสร็จเนาะ สองสามชั่วโมงนั่นแหละ เราก็นวดหน้าทิ้งเอาไว้ก่อนเลย เนาะ อ่า อ่า ทาน้ำมันสมุนไพรค่ะ อ่ะ คอ เนาะ ส่วนที่เหลือติดมือก็อย่าลืมค่ะ เนี่ย เนาะ เอาให้มันคุ้มค่า เนี่ย อืม ทาหน้าทาคอทาแขน เนาะ แล้วก็นวดไปก่อนเลยค่ะ มือใหม่นะ ก็เส้นละห้าก็พอ ใครที่นวดมานานแล้วก็เพิ่มเอานะคะ เป็นแปดเป็นสิบก็แล้วแต่ตามสภาพหน้าค่ะ นี่ก็จะมีเสียงรบกวนรบกวนหน่อยเนาะ หลังบ้านค่ะ ต่อเติม หลังบ้านต่อเติม บ้านอื่นนะ ไม่ใช่บ้านยายจูลี่ อืม แล้วก็ย้ำตรงนี้อีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ ใครที่นวดมานานๆแล้วเนาะ แบบว่าชำนาญแล้วเหมือนยายจูลี่ แล้วก็ผิวหน้าก็แข็งแรงแล้ว ยายจูลี่นวดขึ้นเสร็จแล้ว ยายจูลี่จะนวดลงอีกรอบหนึ่งค่ะ อืมมานวดขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วก็ลงลงรอบหนึ่งแล้วก็มาย้ำตรงนี้ค่ะใครที่หนังตาตกคิ้วตกเนาะก็มาย้ำตรงนี้ อ่า ค่ะจะช่วยเรื่องคิ้วตกหนังตาตกค่ะ เนาะเหนียงค่ะเหนียงตรงนี้เนี่ยเหนียงใครมีเหนียงตรงนี้ใครที่ตรงเนี้ยอ่าเป็นถุงนะคะก็ มาตรงนี้แล้วก็นวดลงค่ะลงคอมาอย่างเงี้ย อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าเป็นการเก็บอีตรงนี้ค่ะเก็บตรงนี้ไป อืมสิบนะคะ ก็จบแล้วแต่ว่ายายจูลี่ยังไม่จบยายจูลี่จะจะพยายามไล่อย่างนี้ค่ะ สองมือเนาะพยายามยกหน้าขึ้นอย่างนี้ค่ะ ไปถึงข้างๆนี้นะถึงตรงหูนะแล้วก็ปาดลงค่ะ อ่ะยกไปยกไปค่ะยกมันขึ้นไปไว้ตรงหูปาดลงค่ะ ยกไปไว้ตรงหู ปาดลงค่ะทั้งหน้าเลยค่ะ เนี่ย ปาดลงค่ะ นี่ก็เหมือนกัน ค่ะเวลาทำอ่ะให้ยกมันขึ้นนะคะ อ่าแล้วทีนี้ก็นวดตรงนี้หน่อย อ่า ตรงนี้เส้นตรงนี้ค่ะเส้นน้ำเหลืองตรงเนี้ยเวลากดไปให้มันตรงเส้นนะเราจะให้กดให้ตรงเส้นตรงนี้ค่ะให้ไขมันเอ่ยน้ำเอ่ยของเสียเอ่ยมันไปที่เส้นต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ ไหลลงมาค่ะแล้วเดี๋ยวร่างกายก็จะขับของเสียออกไป เนาะนวดตรงนี้ อืม คอนี่นวดตรงนี้นวดขึ้นจำได้ไหมจำได้ไหมที่สอนอ่ะคอ นวดขึ้น เพราะเมื่อกี้เรานวดตรงนี้ลงแล้วถูกไหมอ่ะตรงนี้นวดขึ้น นวดขึ้นเสร็จทำไงปาดข้างค่ะ ปาดข้าง ปาดข้างค่ะ อ่าทีนี้ก็เสร็จละยายจูลี่ก็จะไป ล้างห้องน้ำเมื่อกี้นี่กวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วแล้วก็ล้างมือพอล้างมือเสร็จแล้วก็มานวดหน้าก่อนเพราะว่าจะไปเข้าห้องน้ำล้างห้องน้ำข้างล่างล้างห้องน้ำข้างบนนะคะแล้วก็ จะปัดฝุ่นก็แล้วแต่ ทำงานบ้านไปก็ยายจูลี่ก็คำนวณแล้วว่าประมาณสักเกือบสองชั่วโมงก็ไปอาบน้ำล้างหน้าออกนะคะแต่นวดเสร็จแล้วหน้าเนี่ยก่อนที่จะนวดต้องล้างให้เสร็จก่อนนะคะแล้วพอนวดเสร็จแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำอะไรก็ตามแต่หน้าเนี่ยล้างด้วยน้ำเปล่านะคะเราเราไม่ล้างพอนวดเสร็จแล้วนวดน้ำมันเสร็จแล้วเราไม่ล้างด้วยสบู่หรือเจลนะคะล้างด้วยน้ำเปล่าซับให้แห้งแล้วก็ทาครีมค่ะ ไปนะ